เราเนื้อเทอร์ดิว้าไายด้าสเลเยอร์สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดมอนบอลเลอร์การอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะลองเอาหุ่นเขาเจ้าลีโอครับผมมาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะลีโอของผมเนี่ยอยู่แค่เลเวลหกขาวเท่านั้นเองหรือมาร์กหนึ่งเลเวลหกครับอืมแต่ว่าใช้ปืนชูเรเตอร์กับทันเชอร์สีสองเขียวเลยนะเฮ้ยแล้วก็ไม่มีพลกับด้วยนะ ตอนนี้เลือดที w อเข่าวนะผมอยู่ที่1 6 8 3 1 0เท่านั้นเองแล้วก็สปีดนี่ช้ามากๆเลยครับผมอยู่ที่32ไมล์ต่อชั่วโมงนะเออเหอะก็ประมาณนี้เลยนะแล้วอัเนี้นี่ับผมโมดูลที่ใช้มีช่องเดียวด้วยครับใช้โมดูลนิวเคลียร์พิฟายนะตอนนี้เลเวล6แล้วอ่าก็จะยิงแรงขึ้น80%นะถ้าเกิดมันเต็มแล้วผมจะมีโอกาสเต็มหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมเดี๋ยวต้องไปลองเล่นกันดูโอเคเพื่อนสำหรับคุณต่างๆผมก็จะใช้ประมาณนี้นะเซตเดียวกันในน ก็เพิ่มเปลี่ยนจากเป็นลีโอตัวนี้ลองแจมในเกมหนึ่สักเกมนึงครับผมไาแล้วไปดูกันเลยดีกว่าว่าลีโอเลเวล6ในสนามสิงสโนโธเนี่ยจะรอดหรือเปล่าไปกันเลยเกมนี้เลือจุดสัญญานะครับผมด่านซนเจรินะะลองโรจิเปิดเสาก่อนเลยครับผมโอโรจิน้ำแข็งนะสายกาเซียเขายิงทำไมเฮ้ยทางนูนไปแล้ว ได้เสาไปแล้วเออเราไม่น่าเอาเสาบ้านก่อนเลยฮึตัวอะไรเนี่ยภาดแดดครับผมไซเดอร์ ider, นะหยุดร้อยปลายเออเปลี่ยนพันไหมอะไม่น่าเขาน่าจะเกิดนะน,นั่นไงูกกี่ครับผมว้าวว้าวปืนแดงด้วยปืนแดงด้วยโว้โว ว้าวว้าวว้าวว้า,วาโอ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดวก่อนเดี๋ยวก่อนเน่เน,เน,น,น่โอเคสินราแล้วอีกเดียวตายมีตายดเดียวเรียบร้อยไปโอ้โหเฮ้ยวาวบ้านนะนะว่าอะไรมาสาวบ้านก็ไม่รู้ที่สาวกลางครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหปั๊บเนี่ยปั๊บเนี่ยวายวายเวยเวยโอ้ายเย้หมดเลยโรจิโรจิน้ำแข็งวันนี้เจอน้ำแข็งออริจินอลหน่อยโอ้ยป oh. ืนแดงอีกปืนแดงอีกปืนแดงอีกเรียบร้อยปลายนี่ออริจินอลออริจินอลฮ่าฮ่า <c oughs> ว้าเสร็จเลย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 อ,ยอืมยุคแคนทอมจะมาสองนีเราเอานี่ครับผมโอรอดไหมนีริโอเน่เน่เน,เน่เรียบร้อยริโออ่ามีเตเลียช่วยอยู่โอ้ปั๊บเนี่ยใช่ไหมหลบหลังตึกแล้ว มาจ้ามาจ้าว้ยปับเยอะเต็มเลยอ่ามันคือแบบช้ามากอ่ะพี่โอกอ่ะโอ้ยช้าแบบโคตรเลยเฮ้ยเฮ้ยเ่ฟองมาเรียบร้อยวูโอ้ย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 เราต้องแบบเล่นแบบนอเนี้ยนอรวบรวมหนอยนะเพราะว่าแบบบุ่นเราบางมากๆเลยครับ เว่อเว่อเว่อเว่เจาะโล่เจาะโล่เจาะโล่โอ้โอเคโอเคตีล้านตีล้านตีร้านแล้วตีร้านแล้วอ่าน้อวุ้ยตัวอะไรเอ่ยโอ้ยเว้ยเว่อเว่เขาไปรีโอเองนะวั๊บปั๊บเสร็จการเสร็จการเสร็จการโอ้ยโอ้ยลบลบหช้าโคตรเลยเร็วลบ โซนนานไงมาอีกตัวแล้วสิล้านไปก่อนสิล้านไปก่อนแย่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 โอ้ยสามจะไปรอได้ไงหรอเอาเป็นอะไรดีคราบผมลูชัดจอมาด้วยนี่ดับเบลิลลูชัดจอแัทเ,เทอร์เข้าสองกลาง โอ๋อหายตัวไปไหนล่ะ <Jamie, S 1> โ, <anak, S 2> โอ้หยโอ้ยตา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 ยดรอโดนมาแล้วโดนมาแล้วโดนมาแล้วตายเสร็จแล้ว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 เสร็จแล้ยงี้เสร็จแลยพึ่งว่าก่อนพึ่งว่าก่อนเรียบร้อยวิสอกลางนะวาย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 เฮ้ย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 ช่วยอาเธอร์ก่อนเร็วไปช่วยลูซินดรก่อนเร็วแน่นนะแน่นนะอู้ซีเรียด้วยครับโอ้โห โดดมาแล้วว้าวโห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 เต็มเลยหุบค้าปูใกล้ๆโคตรแรงเลยนะสุดเลยครับอย่างนี้นะไม่น่ารอดแล้วผมต้องหนีก่อนนีกแล้โอ้หมิงแอบอยูนี่ช่วยยิงหน่อยไหมโอ้โหนี่ครับตัวอะไรเนี่ยแต่นี้ดีกว่ารู้สึกว่าโอเคนะไปก่อนครับ ตัวนี้ตัวอะไรอ๋ฟ้าเหรอเรียบร้อยไปเปลี่ยนไหมอ่ะโอเคเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแน่เดี๋ยวว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วอุ้ยมีแคนวันด้วยนี่โห้จริงจริงเปิดไฟเตตเตตเตตลังคาอ่าเดี๋ยวเราก็จะเนียนๆมาสอบบ้าเขาก่อนได้ไหมเนี่ยคิดว่ามันจะบินได้หรือมันจะเอาเสาได้หรือเปล่าถ้าเกิดไม่ลงพื้นนะไม่ได้อ่ะได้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 ได ที่มีตัวมาโอ้หมอด้วงเหรอตัวอะไรอะ่ะเดวินเน้นเน่เน,น่เราก็จอ่อเรายิงแบบเฉียวๆนี่นะเพื่อที่จะไม่ให้สามารถล็อกป้าเราได้นะอ่าโอ้แสบเลยผมเนี่ยฮ่าฮ่าโอ,โอ้เชลมาเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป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 แล้ว ดีดีเดี๋ยวก่อนนะปรึบเรียบร้อยปรึบไปอีกตัวหนึ่งว้าววว้าวโอเคไปสาวแล้วเรียบร้อยแล้วนี่รนนาวนาลาวนาดื่ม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 ว้าเรียบร้อยครับแอมเต็มแล้วแอมเต็มแล้ว โอ้ยเด้งเด้งเลือดเด้งน่าดูเลยเรียบร้อยไปเย้ยพวโอรีโอออกออกโชว์ตัวได้แป๊บเดียวเลย่มเลี้ยวโอ่ะโน้ก็แบบก็เล่นยากครับผมโหดๆกันทั้งนั้นโอเควันนี้พอนะครับผมด่านวอลเลย์นะผมเอาอะไรดีนะอะผมลองเปิดด้วยรีวินแดนก่อนครับ เดวิเน้นปืนไฟเย่ตายกันเลยเออเดี๋ยวเข้าแบบวุย้ยวุย้ยวุ้ยตัวนี้จริงๆก็ดูอันตรายนะแบบไม่มีลารทด่แส่ามันใสตัวนีแน่เลยนั่นไงจริงด้วยจริงด้วยโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปประชิดก่อนพร้อม อ้าวเขาอุ้ยแหลกโอ้ยโอ้ยตัวขนาดนี้เฟลเลียก็จะไปรอดได้ยังไงโอ้โหเยอะปลาเยอะปลาไอนี่ก็เพลินเลยนะฮะฮอ๊ะแหมนี่อีกนี่อีกสไปเดอร์สไตเดอร์แหมก็ยิงซะเพลินเลยนะลอยเพลินเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนเอาไฟไม่โดนเลยเรียบร้อยไปอู้ยเชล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 เสร็จเลยเสร็จเลยมามาเอาเชลมาเพิ่มพลังให้หน่อยดีเออนี่แหละโอเคครับเต็ม80แล้วอย่างรวดเร็วเฮ้ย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 เรียบร้อยไปครับมามาเนนมาเน้นโรดจะยแนนไฟมา โอ้ยตายตายตายหมดแล้วตายหมดแล้วปืนโอ้ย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 นี่เด้งเด้งกาบเด้งกาบโอ้ยเสร็จเลยครับเสร็จเลยโดนโดนลุมล้อมโอ้ยโดนล็อกด้วยโูเชลมาอีกแล้วเบิร์นเรียบร้อยไปมะครับลีโอลีโออุ้ยตม่เต่าบ้านเราโดนละเพื่อนเราโอเค ปเอาเองก็ได้แหมคือเดินเร็ยวขวาแล้วก็ไปเอาให้เขาหน่อยก็ไม่ได้นะค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปดีนะยึดคองครับถ้าเกิดเป็นอีลุยจุดนี้จบจบแน่นอนจะรอดไม่ได้รีโอผมเร็วหด้วยเลือดแสนแปดเองใครก็อยากยิงรีโอ <laughs> เฮ้ยมูลเมตรมูเมตราลองดีงาเตอ์ดิว้าวตานดันเสร็เย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องัอาสายการลอยๆเอาอย่างงี้นะเฮ้ยวิยวิวไิววิววิ้วิววิววิววววิววิววิวไิววิรวิเวิวนววววว หู๋อ่างหุ่นโยนโคตรแรงอะ่ะตาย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 นนตายทีเขอ้าเข้าข้างในดีกว่าอันตรา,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 ายมากอ่างหุ่นโอ้โหมาจ่าลีโอมาช่วยแล้วเอามาเยี้ยวอันตรายนึก,กวัวมากเนนแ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 นนโอ้เดี๋ยวเราเป้าไว้ก่อนเราเป้าไว้ก่นอนเด่เด๊ แม่รีโหลดนานขาดใจเอ้ยเจอจะตูดเพื่อนเราเรียบร้อยไปล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเอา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 เอยนี่เราก็ต้องแบบค่อยๆแบบอย่างนี้นะค่อยๆต่อไปครับผมเพราะหุ่นเรามันบางมากๆเลย ว้าวโ,โลคือบ่อยจังเน่เน่ค่อยๆลอยๆไปนะเฮ้ยจะเปียมไอีกตัวนึงหรือขบ้าอยู่อยู่ใกล้ไปอยู่ใกล้ไปใกล้ไปจ้าอยู่ใกล้ไปจ้า,จาแต่ว่าเราก็น่าจะลองดนะูนะรู้เสี่ยนผมต้องขอลองครับผมเฮ้ยมาแล้วโอ้ยเรียบร้อยอะไรเนี่ยอาจ้า ลูชดอครับเดี๋ยวเราขึ้นแรมก่อนน,น้มาเราก็จะค่อยๆไปกันต้่ตงหลตัวมว้างเลยเันไปครับผมไปเลยวูปึ้งเข้าไปกลางเสาเลยมาเป็นเลียเป็นเลียะครับก็มาสิครับก็มาสิครับโอ้โหเพื่อนเราเยอะนะจ๊ะ โอ้โหเห็นมูเมสมูลเมสต้องแอบก่อนมเราไปหาเธอฝั่งมูรดีกว่ามูยิงกีงด้วยไปเลยเรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนไททันกระเด็นกระดอนกระโดดกระเด้งฮ่าฮ <laughs> โอะโรตัวไรวไรเพื่อนๆหาเธอเราก่อนดีกว่าไหมน่าจะได้นะ ถูกพืนเะโพูดเยอะเลยอ่ะมันไม่น่าจะรอดนะสน่อยล้กันสน่อยละกัน,หน,กนแหมเป็นเรียนนะเป็นเรียนนะลกไขท่านเลยปืนมันก็จะแบบจอดจอกว่านะโอเคครับเพื่อนน่เพื่อนเราน่าจะเอากวนอยู่แหละโอเคหาเธอดีกว่าวู้ฮู้ทิ้งด้วย เธอร์ก่อนเะเธอร์ก่อนเอกทิมรีเฟก,กอยู่โอ้ก็ทิ้งหม้อไฟอะ่ะก็ทิ้งหม้อไฟเรียบร้อยไปย่่ <laughs> ก็ทิ้งไฟสามเมตรเลยนะโอเคครับผมก็เราใจเดียเกมนี้นะแม่ลีโอผมก็มุุงมิง,ม,ง,ม,งมิงไปโอ้ยสิบฟุเลยโอ้โห อ้ที่หนึ่งนะไม่ใช่ผมกลับมาลงจอดกันแล้วนะครับผมโอ้โหผมว่าลีโอเอาจริงๆมันก็ยังเล่นได้นะถ้าเกิดเลเวลสูงคนนี้ฮะเพราะว่ามันมันก็เป็นหุ่นที่แบบเป็นสายแท้งออริจินอลเลยนะแรกแรกมันมาในนามสายแท้งเลยนะผมเพราะว่ามาก่อนเาไอหลอดไอวร์แลนสลอตใช่ไหตัวนี้ถือว่าเลื่อนมาเยอะมากๆแต่มันก็แบบเล่นแท้งแท้งได้พอๆกับไรกินเลยนะผมว่าส่วนปืนนี่ครับผมถ้าเกิดมันรีโหลดนานมากๆเลยแต่มันก็หลังจากพันเชอร์มันได้แบบ ได้บัามาใช่ไหมแบบยิงการกระจาย,ดยลดลง3 0มสิบที่ผมว่ามันก็เข้าเนื้อมากเลยเวลายิงจะจ่อยแบบสองเ้ยมตรเงี้ยมันลงกันกันจานเลยครับเพื่อน,อนโอ้โหแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดแบบอัพสักไปอ่ะสิบสองขาวอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะอย่างเล่นพ,พ,พอพอพอเล่นได้แหละแต่ถ้าเกิดเจอฟาร์เนี้ยเจออะไรพวกนี้เจอเลวินแยนใส่แทงจัดจ๋าก,าก,ก็ก็แย่เหมือนกันนะครับผมแต่ก็สนุกนะเวลาก็คิดถึงอะไรก็เอามาเล่นกันได้นะเพ,นเพื่อนไม่จําเป็นจะต้องแบบเฮ้ยแบบต้องไม่ต้าหรือว่าต้องอะไรเงี้ยแพ้ชนะช่างมันครับขอให้เราสนุกก็พอแล้วกับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาก่อนนะเพื่อนๆควลาพิีพิถันยังไงเพื่อนๆเคยเอาแบบเอาคุณเก่าๆมาเล่นในลีสตูดนะิโอไหมก็าสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาก่อนนะสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮูฮูลีโอ